โอ้ โอ้ย น้อ ละฟ้าเอ๋ยหนอ ฟ้าเอ๋ยหนอ จังว่าฟ้าฮ้องเสียว หัวใจเดียวบ่ได้เปลี่ยน สาวบรรจงนางเอ๋ย บาดหากลับเมือน พี่ขอเตือนคันสั่งไว้ พี่ขอเตือนคันสั่งไว้ อย่าไล่อาย แม่นไล่นี้ เอ้ยเดินนาง โอ้ยหนอ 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 พี่น้องเอ๋ย บัดนี้เดิกเดิกขอน เสียงลมวอน ฝนตกใส่ซะแล้ว ยืนบ่อนใดก็บ่ได้ มันจื้นไปทั่วกัน น้ำก็หง เพราะน้ำข้อยก็ย้านข้อยมื่นเพราะข้อย เดิกเดิกขอนลมวอนไป ไพพระจันทร์ใสสว่างจ้า หน้าผาเศร้าละเก่ามอง บัดนี้พี่และน้องเพิ่น พวกพี่น้องเพิ่นสิลาเมือนอน คราวนี้สองคนเฮามาสั่งกันอยู่เทิงงาน แม่ตาหวานยับมาพี่ วีรชัยสิเอิ้นสั่งคำเอ๋ย พี่อยู่หลังน้องอยู่หน้า ย้านเป็นบ้าดอกพวงตาย บ่อยากเว้าพื้นหาย บ่อายแม่มันยาม ตายก็ตามมันสาบักหาเอ๋ยวีเอ๋ย เคยเห็นคนมาแล้วหลายพันเกือบสิหมื่น บัดเห็นสาวบรรจงยืนก็ยืนบ่ได้ ใจข่อยดอกสันทั่ว โอ้ย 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 คำเอ้ย ไปได้นอสิได้เป็นผัวน้อง ตาหวานหวานท้ายปังสาง ย่างให้เบิ่งอีกจักเทื่อแน่น้องลา บูชาไว้แน่ตา ข่อยได้เบิ่งบัดย่างข่อยก็เอาดอก ข่อยได้ยินตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า อีใดมันย่างขาหนีบๆ จะไปเอาเด้อวี มันหีน้อยพะนะ ผู้ใดย่างขาสิโค้งๆ เอาโลดว่าซั่น ย่างให้เบิ่งแน่น้องลา บูชาไว้แน่ตา ตายบัดนี้ล่ะพ่อลุง ตายบัดนี้ล่ะแม่ป้า จังแม่นหาบักวื้ออุก คิดขึ้นมามันขนลุกดกครัวคิงสู้สา มัวน้ำตา มัวน้ำหน้า แขนขาเอ้ย อายสิลอยนอนางน้ ไผเด้นอจังสิมาซอยได้ เอ้ย พอให้ดอกสวงเหงา บรรจงเอ๋ย เรียกว่าแม่นเจ้านี่วางปล่อยคาถา สาลิกาลิ้นทองมาใส่ลองบักวีอ้าย ย่านแต่ตายบ่เห็นหน้า บัดยามไปไกลห่าง ความมักนางน้องหลา มันคือสร้างดอกหน่วงหนัง จงเอ๋ย นี่ละเด้อแม่นครั้งแรกหนึ่งในชีวิตหนอคำหนอ พรหมลิขิตชะตาจังได้มาเห็นน้อง หวังให้สายแน่นของนำกันอย่าได้ห่าง ดวงเอ๋ยดวง ดวงบักวีวีวี วีละวีวีวี วีละวีวีวี สังมาเป็นจังสี เอ้ย วีอ้ายได้หามอน บัดนี้แล้ว จังว่าฟังเอาถอนฟังก่อนสิเอิ้นสั่งเวิ้นวางไก่แม่น้ำละน้ำห้วยดอกสังนอง คือจังพี่และน้องสิไกลห่างกันนี้ สังกะลีศิลาวัดดอกหมู่สามเณรน้อย บ่หวังคอยสิ้นนาง เวลาใดเดนอ สิมาพ้อกันไหมนอนางนอ เอาจังสี่สาไปเงินค่าลำที่พ่อทานเพิ่นได้จ้างมื้อนี้ สิย่อม่วนดอกแต่งนาง ข้อยบ่เอาจักบาทดอกค่าจ้างมื้อนี้ เครื่องเสียงเวทีดนตรีข้อยก็สิจกเงินในถุงข้อยจ่ายออก เพิ่นให้เท่าใดข้อยก็สิมอบให้เจ้าเบิดละ พอได้เป็นค่าจ้างให้พี่ย่างเมือนำ บัดหาไปถึงเฮือนหม่อมพระนางอยู่ทางบ้าน ไปถึงแล้วพี่สิขอวอนต้านโอมเอากับพ่อแม่เงินค่าดองแล้ว แต่วาง 6 7 8 ล้านบ่มีย่านค่าดอง ขอแต่ว่าอีน้องตกลงว่าสิเอาชาย มีแนวใดสิขายมาให้หน้าตากา นาฬิกาหรือสร้อยแหวนพลอยจัก 10 บาท มอบให้นาถน้องลา เออลองแม่ว่าแต่เอา นี่แม่นความพี่เว้าออกจากใจจริง บ่เคยตั๋วคนยิ่งให้พี่ชายตายแม่ ลองเบิ่งแม่คันเอาได้วีระชัยสิหายสวง เดี๋ยวนี้แล้วคือจังเป็นผงบ้าหลังนาบ่หาย ให้เจ้าสงสารอ้ายอย่าสนายแหนงสั่ง คันแม่นมีมนต์ขลังดอกใส่ลองคือเว้า ให้เอาคืนสาเด้อลา มีวิชาให้เจ้าถอด พอได้ฮอดมื้ออื่นเช้าสาแล้วบ่ว่าหยัง อีกอย่างหนึ่ง พี่ขอสั่งเจ้าไว้ยามกลับสู่เคหาเด้อนางเด้อ บัดหาไปถึงเฮือนหม่อมพระนางอยู่ทางบ้าน ขวัญพี่วีไปเยี่ยม บรรจงนางเจ้าอย่าตื่นเด้อนางเด้อ ยามกลางเว็นกลางคืน ขวัญพี่วีไปยองเยี่ยม บรรจงน้องเจ้าอย่าติง ไปค้ำคิง ไปค้ำก้นตนนางให้ว่าพี่ เป็นแมงวันแมงมี เช่นว่ายุงและหีนตอม ตอมหั่นเจ้าอย่าตีมันเด้อ ตอมใต้เข็มขัดไปแม่นขวัญข่อยเด้อ ตอมทั้งเทิงนั่นแม่นยุงและหิน อีนางน้องจังก้อยตี ขวัญพี่วีไปเยี่ยมยามนางเจ้าอย่าจืนเย้า เจ้าอย่าไปเว้าฝืนแห่ชาวบ้านดอกเพิ่นฟัง ที่หลังหน้าให้มาลำเป็นคู่แน่เด้อ ได้เลขดีอย่าลืมหมู่โทรศัพท์บอกให้พ่อได้ดอกข่าวหา บรรจงเอ้ย เป็นจั่งใดงวดหน้าได้เราไปโตดี 35 บ่ รัฐบาลหรือออมสินแม่นได้ยินบ่น้อเจ้า 35 นั่น โตใดหนัก โตใดเบา โตใดหลัง โตใดหน้า ตามจะได้ยินมาเทิงเลขวิ่งเทิงเลขแล่น สิซื้อเบิ่งอยู่ดอกจงเอ้ย โตละ 2-3 แสน พอได้ไปจ้าง โอ้ย แนวนี้พี่มักหลายเออน้อนางเอ้ย เอ้ย